ทั้งหมดนี้มีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง 9:30 กับคุณพระช่วยครับ
ครับผมนะฮะ
อ้าววันนี้ช่วงแรกเลยขนานนามช่วงนี้ว่าทำนองไทยเดินทาง
ก็จะเป็นเรื่องราวของทำนองไทยต่างๆ
ครับ
กับการเดินทางจากทำนองกลายเป็นเพลงต่างๆมากมายเป็นเพลงลูกกรุงก็มีลูกทุ่งก็มี
มีสตริงก็มี
ก็มีเช่นกันนะครับผม
นี่คือการเดินทางของเพลงไทยเดิม
ครับผม
ตั้งแต่ยุคคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้ว
สืบทอดกันมา
มาถึงยุคนี้
ครับผมนะฮะผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้กับเรานะฮะครูเออัศราวุธครับและคณะดนตรีประจำช่วงของเราครับคุณโบ๊ทปรัชญาและคุณนุอนุกูลครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เท่งสวัสดีครับพี่
ครูเอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พันธ์ครับสวัสดีครับ
นะฮะน้องนุ
ลูกโป๊สวัสดี
แล้วก็น้องโบ๊ท
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับน้องนุน้องโบ๊ทนี่ก็เป็นน้องๆจากรายการเพลงเอก
ครับ วันนี้ครูเอ
ครับผม
นะครับ
วันนี้ก็ทิ้งสำนักมานะฮะวันนี้ไม่ไปดูหมอดูวันนี้นะ
เปิดแล้วเหรอเปิดสำนักเหรอ
ดูคล้ายๆใช่ไหม
คล้ายๆพราหมณ์ไง
เจอกันข้างล่างจำไม่ได้ไม่คุ้นไงไม่คุ้นกับทรงผมนี้
โอ้ฮะ เห็นแค่นี้เองแล้วก็มีมวยแค่นี้
เห็น โอ
อย่างครูเอเราคุ้นเคยดีเกี่ยวกับเรื่อง
้ ครับผม
ดนตรีไทย
เพลงไทย
เพลงไทยเดิมนะ
ครับผม
น้องนุน้องโบก็มาจากเพลงเอก
นะฮะวันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกัน
นะ ครับผม
นะ
ก่อนเราจะไปพูดถึงเพลงไทยเดิม
ครับผม
ทุกคนประจำที่เลยครับ
เชิญครับ
วันนี้เราต้องบอกว่าพวกเราจะสำแดงสดกัน
โอ้ ก็ร้องเล่นพูดคุยกันไป
ครับผม
นะฮะ
ประจำนะครับ
ครับผมอ่ะมา
ครับผม
คือต้องบอกก่อนว่า
พร้อม ฮะ
เป็นการผสมผสานความเป็นไทย
ครับ
กับดนตรีตะวันตกนะแล้วก็จะมีชิง มีกลองมีกับ
ในกลับครับผม
ระนาด เอาละครับพร้อมไหมครับเนี่ย
ฮะ
พร้อมครับ
แต่ผมว่าพวกเราคงบรรเลงไม่ได้หรอกครับผม
อ้าวทำไมฮะดนตรีก็พร้อมแล้ว
คือกีตาร์ผมเล่นไม่เป็นครับ
<laughs> แล้วไม่ถือทำไมอ่ะ
ครับนั่นเนี่ยฮะ พันติเป็นเหรอ
<laughs> ไม่เป็น
อ้าว
มันว่างอยู่ไม่มีใครนั่งไง <laughs> ผมก็เลยมานั่ง
สลับที่กันใหม่ครับผม
เอาใหม่ดีกว่ามา
<laughs> เอาใหม่
สลับที่ครับผม
เอาเปลี่ยนนะ
พันนี้พันนี้
เอามา ให้ยังชั่วหน่อย อ่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วครับผม
<laughs>
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้ตั้งแต่เห็นหน้าแล้วล่ะ
ผมตีหน้าไม่เป็นครับผม
ขยับเราต้องไปอยู่ตรงนู้น
นะ
พิธีกรต้องอยู่ข้างหน้าสองคน
อ๋อได้
แล้วก็พูดคุยกับน้องๆแล้วก็ครูเอ
นี่เลยผมจะอยู่นี่เอง
ครับผม วันนี้ก็คุยกันเหมือนกับเป็นลานหน้าบ้านเย็นๆนะส่วนใหญ่เมื่อก่อนเขาจะมานั่งคุยกันเนาะ เล่นดนตรีกันไป แล้วก็ติ โอ้ ไม่ได้ลองก่อน <laughs> ก่อนรายการนะ
เอาก็ต้องเทสเสียงกันดิ
ก็คือสบายสบาย
เออ
อ๋อ ก็เดี๋ยวว่ามาคุยกันครูเอ
ครับผม
เพราะว่าเรื่องทำนองไทยเนี่ยก็มีหลากหลาย นะฮะ
ใครเคาะฝาบ้าน
บ้านเราไม่ใช่บ้านไหนละบ้านเราเลย
คุยอย่างนี้เลย
ครับ
เพลงไทยเดิมของเราวันนี้คือเพลงแรกเลยนะ
ทำนองแรกก่อน
ลาวเสี่ยงเทียน
โอ้ บางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อแต่พอมีเสียงเพลงทำนองขึ้นมาเนี่ยผมว่าต้องอ๋อแน่นอนเลยนะครับ
ลองทำซะหน่อยถ้าเกิดเป็น
ตาดาดาตาดา ตาดา ตาตา ตา ไม่คุ้นๆ
สักหน่อยสักหน่อยไหนลองเราหน้ากับกีตาร์พอไปกันได้ไหม ลาวเสี่ยงเทียน
เอาคีย์อะไรดี
คีย์ซีดีกว่า
ซีกองก็คีย์ซี
คีย์แล้วนะ
ซี กองมีคีย์ กองก็มีคีย์ เนี่ยคุณผู้ชมจะคุ้นๆแล้ว ทำตามได้แล้ว ลาวเสี่ยงเทียนชื่อเหมือนไม่ใช่คนไทยแต่จริงๆแล้วเป็นทำนองไทยใช่ไหมครูเอ
โอ้เป็นทำนองไทยนะแต่ว่าดั้งเดิมเนี่ยก็เป็น ทำนองที่มีสำเนียงลาวเป็นเพลงดั้งเดิมตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะครับแล้วก็คุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะก็มาทำให้เป็นลักษณะของเพลงเถาเคยได้ยินคำว่าเพลงเถาไหม
เพลงตับเพลงเถา
เพลงตับเพลงเถาเพลงเรื่องเถาเนี่ยเหมือนกับปิ่นโตเคยเห็นไหมที่เราเรียกเป็นเถามันจะมีชั้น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 ที่เราเล่นอยู่เนี่ยคือลาวเสี่ยงเทียนสองชั้น
อย่างเพลงลาวเสียงเทียนถ้าเป็นยุคนี้สมัยนี้ถ้าเป็นลูกทุ่งก็ มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้อง
ใช่ไหมนี่ดังมากเลย
เพลงนี้ของสังทองสีใส
สังทองสีใส
แล้วพี่หม่ำก็เอามาร้องใหม่ นะนี่ก็ทำนองลาวเสียงเทียน
แต่ก็ปรับให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมฮะเพราะเมื่อกี้เราเล่นแบบแนวช้าๆกลางๆเร็วๆถ้าเร็วขึ้นถ้าเร็วขึ้นเร็วขึ้น โค้งด้วย นี่คือเสน่ห์ของเพลงนะฮะเร็วก็ได้ช้าก็ได้นะ
เพลงนี้ดังมากๆกลับมาทำไมจริงๆมีก่อนพี่หม่ำนำมาร้องอีกครับ
เป็นเพลงของสังทองสีใส
อ๋อคุณสังทองสีใส
เป็นนักแสดงนักร้องดังเลยทีเดียว
ครับผม
มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง
อ๋อ
บรรเลงสักนิดไหมครับ
ได้เดี๋ยวคีย์เลย
คีย์ F เหมือนเดิม
F
เหมือนเดิม intro สักหน่อยไหม intro สักหน่อยไหม
ได้ไหม
ขอสูงสูง
สูงนิดนึงสูงนิดนึง
นี่นะ
กองมันตั้งเสียงได้ด้วย
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาว
กลับมาทำไม
ถือว่ายังอยู่ในทำ
โค้งอีกแล้ว
หลายโค้งมากเลย
ก็ยังอยู่ในทำนองลาวเสี่ยงเทียน
ไม่น่าเชื่อว่านี่คือทำนองที่100 กว่าปีแล้วนะครับแต่เราก็ยังมาร้องมาเล่นสนุกกันได้ทุกวันนี้
นะฮะ
เพียงแค่เอามาปรับจากช้าๆไงประมาณ speed เร็วๆเข้า
ครับผมแต่ฟังจากเพลงนี้ทั้งเพลงแล้วมีการปรับหรือเพิ่มเติมจากเดิมไหมฮะจากทำนองไทยเดิมไหมฮะ
อุ้ยทำนองเท่าเดิมเลยเพลง
เท่าเดิมหมด
เท่าเดิมเลย
นี่แสดงว่าตรงกับช่วงเราเลยนะ
ครับผม
คือทำนองไทยเดินทาง นี่คุณเอบอกว่า100 กว่าปี
ใช่เราเดินทางมาไกลมากหลายรูปแบบมากเลยแล้วผมก็เชื่อว่าถ้าเผื่อเด็กๆรุ่นหลังเราเนี่ยได้ยินเพลงนี้ก็อาจจะเอาไปทำอะไรอีก อาจจะเป็นแรปอาจจะเป็นอะไรต่อก็ส่งต่อกันไปนะครับ
แล้วหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าจริงๆเพลงนี้เป็นทำนองไทยเดิมก็จะได้รู้วันนี้ด้วย
ครับ
นะครับอาจจะคุ้นว่าโอ้พอพี่หม่ำมาร้องอ๋อบางคนนึกก็เป็นเพลงพี่หม่ำเลยจริงๆพอเรามารู้ก็คือมีคุณสังทองสีใสนำมาร้องก่อนนี่คือเนื้อเพลงนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดู นะครับ แจกเนื้อเหมือนนักร้องคาเฟ่สมัยก่อนเลยนะฮะ
โอ้โห
อันนี้เนื้อเพลง
ร้องได้ไหมโบ๊ท
เสี่ยงเทียน
เสี่ยงเทียน
จริงๆโบ๊ทเคยฟังครับเสี่ยงเทียน มาแบบเป็นวงเป็นของสุนทรภรณ์
ใช่
อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินกันนะครับก็คือทำนองนี้แหละโบ๊ทว่าจริงๆแล้วมหัศจรรย์เหมือนกันนะที่หนึ่งทำนองแล้วแบบว่าสามารถตีความได้หลากหลายความแบบเป็นไทยอะไรเงี้ยลองร้องดูครับลองดู องค์พุทธา ปฏิมา ภาพน้องเสียน เทพประจำแสงเทียนฟังข้า เสียงเทียนวันทา ด้วยกุศล ผล กรรมขอจงโปรดนำให้สม อุราขอความปรารถนา ของ ข้าสมดังสัจจา ที่มุ่ง ไว้ ครับผม
องค์พุทธา ปฏิมา ข้าน้อมเสียน เทพประจำแสงเทียนฟังข้า เสียงเทียนวันทา ด้วยกุศล ผล กรรมขอจงโปรดนำให้สม อุราขอความปรารถนา ของ ข้าสมดังสัจจาที่มุ่ง ไว้
นี่เรากำลังคุยกันเรื่องเพลงไทยเดิมเพลงลาว
ครับ ลาวเสียงเทียน
เสียงเทียนใช่ไหม
ครับผม
เป็นทำนอง
นี่แค่เพลงเดียวนะ
ครับผม
แต่ที่มันเป็นเพลงลูกทุ่งลูกกรุงเนาะ
โอ้โหเยอะมากครับเยอะมากลาวเสี่ยงเทียนนี่ทำนองนี้นำไปใช้เป็นเพลงสากลเพลงลูกทุ่งในประมาณ
เยอะนะครู
30-40 เพลงนะฮะเคยมีคนทำรวบรวมไว้อะไรเงี้ยฮะ
นะ
เยอะมาก
ถ้าคุณผู้ชมนึกเพลงไหนออกก็ลอง เขียนคอมเมนต์ส่งมาบอกเราได้เผื่อในครั้งหน้าเราถ้ามีเพลงไหนน่าสนใจนะก็จะมาพูดคุยกัน
นี่เราจะไม่คุยเพลงพม่าประเทศนะ
โอ้นี่ยิ่งดังใหญ่เลย
พม่าประเทศ
ที่ผมมาแต่งเป็นออดแอดไง
แดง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 
ฮะ
ทำนองประมาณนี้ใช่ไหม
ผมชอบมากแต่งคนเนี่ย
เป็นทำนองไทยไหมครูพม่าประเทศเนี่ย
นี่ก็ทำนองไทยครับนี่ก็
ไว้มีโอกาสมาคุยกันวันนี้จะเป็นทำนองทางนี้ก่อนลาวเสียงเทียน
เราเสี่ยงเทียน
นะครับผมแต่ถ้าเป็นบุษบาเนื้อจะเปลี่ยนเป็นองค์พุทธาตัวข้าบุษบาขออธิษฐาน
เพราะมาก
ได้ไหมครับได้ครับลองได้ไหมครับ
ใช่ครับ พี่พันลองร้องได้ไหมครับ
พี่พันลองร้องได้ไหมครับ
ผมร้องได้แค่วรรคเดียว
อะไรนะ
วรรคเดียวครับผม
โอ้โหไม่น่ามาเลย
แต่เคยได้ยินร้อง
เคยได้ยิน
เหมือนน้องแนนเคยร้องไหม
น้องแนน สาธิดาเคยร้องอยู่
องค์พระพุทธาตัวข้าบุษบาขออธิษฐาน
จะขออธิษฐาน
โอ้นี่เหมาะเลยก็เป็นผู้หญิงร้องแทนนางเอกคือบุษภานั่นเองนะฮะ
ใช่
นะฮะ
แต่ที่จริงมันยังมีเพลงอีกหลายๆเพลงนะที่เอาทำนองลาวเสี่ยงเทียนไปใช้อย่างเช่นเพลงในยุคหนึ่งที่วง
ครับ นะฮะ
Grand X เนี่ยดังเนี่ยเคยได้ยินไหมพี่แจ้ดนุพลแก้วการเนี่ยเพลงนิราศนุช
ครับ
ดวงฤดีพี่ซ้ำตรม
เออ เออตึงตึง
ระทม
ระทมไม่
ตึงตึงตึง
อ๋อนี่ intro เพลงนะ intro เพลง
ใช่
ดวงฤดีพี่แสนตรมระทมเศร้า เงียบเหงา หงอย ยามราตรีพี่หลงคอยคอยเจ้า เฝ้าฝัน หา น้องอยู่ไหน ไม่เห็น หน้าหรือว่า น้อง หลงเพลินวิมานหรือใครซ่อนน้องไว้ไกลบ้านที่สานเที่ยวมองหาน้องเนื้อนวล
สดับรับฟังบทเพลงนิราศนุชฉบับของคุณแจ้ดนุพลแล้วไปเพลิดเพลินต่อในนิราศนุชฉบับรายการเพลงเอกขับร้องโดยคุณอาร์ม กรกันต์กันบ้างดีกว่าขอรับ
ดวงฤดีพี่แสนตรมระทมเศร้า เงียบเหงา หงอย และนี่คือน้องอาร์มกรกันต์นะครับ ราตรีพี่หลงคอยคอยเจ้า เฝ้าฝัน หา น้องอยู่ไหน ไม่เห็น หน้า หรือว่า น้อง หลงเพลินวิมานหรือใครซ่อนน้องไว้ ไกลบ้านพี่หวานเที่ยวมองหา น้องเนื้อนวล ดวงฤทัยพี่ทุกตรม ระทมเศร้า เฝ้าโหย หวน ดวงกมลพี่ร้องครวญ ครวญเรียกเรียกชมสีดนดันหา น้อง พี่ ไม่มีสางสา นิทรังไม่ลงถามมวลแมกไม้ ใน ไพรพง แม่พบอนงช่วยกระซิบมาบ้าง พี่ค้นอนงเสียทั่วที่สา ตามหาแก้วตาจนทั่วทุกทาง จนแสงรำไรฟ้าใกล้จะสาง ไม่พบน้องนางพี่เศร้าหรือดีถามดาวทั่วฟ้า นภางทุกที ไม่มีร่างน้องมองดวงหรือไทย
ก็ยังมีอีกหลายหลักเพลงที่ผมดูจากข้อมูลนะที่ทีมงานเราไปหาเกี่ยวกับทำนองลาวเสี่ยงเทียน
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลาวเสี่ยงเทียนเถา
ฮะ
นะครับใต้แสงเทียนของสุนทราภรณ์นะเสี่ยงเทียนเสี่ยงรัก
บุษบาเสี่ยงเทียนเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ดังมากๆเคยได้ยินไหมครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะอันนี้ก็จากเรื่องอีเหนาใช่ไหมฮะครูเอ
จากเรื่องอีเหนาเพราะบุษบาเป็นนางเอกนะแล้วก็อีเหนาก็เป็นพระเอก
เป็นนางเอก เหมือนว่าเป็นตอนที่กำลังไปจุดเทียนเพื่อเสี่ยงทายนะว่าใครคือคนรัก
บุษบา ใช
และเหมือนว่าอีเห่นาจะไปแอบเป่าเทียน ไปแอบเป่าเทียนจรกาดับเลยอะไรสักอย่างเลยนะฮะ
<laughs> อะไรเงี้ยต้องติดตามกันนะครับครับ
นะฮะก็เลยเป็นเรื่องราวของบุษบามาเสี่ยงเทียนเพื่ออธิษฐาน
ครับผมครับครับ
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะฮะลองสักหน่อยเมื่อกี้ครูเอพูดถึงบุษบาเสี่ยงเทียน
บุษบาเสียงเทียน
นะครับ
F ได้ไหม F
ได้ครับ
เดี๋ยวคีย์เลย
คีย์ F พี่
เดี๋ยวกลองมีเคียร์
เฮ้ยคุณไม่เคยเรียนไม่รู้หรอกพัน
อ๋อ ไม่รู้เรื่องนี้เลย
ผมมีครูนะครับคุณพาน
ครับผม อ๋อบุษบาเสี่ยงเทียน
บุษบาเสี่ยงเทียน
เทียนจุดเวียนพระพุทธ
ตัวข้า
บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีนาว ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมาเมตตาช่วยคิดอุ้มชู
โค้งทุกเพลงเลยนะครับ
ฮะ
โค้งทุกเพลง
โค้ง
ที่เกี่ยวคนดูไง
ถ้าเป็นถนนก็ไม่น่าขับรถโค้งเยอะ
อ๋อ
โค้งเยอะมาก
ทำนองยังครบถ้วนเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยน
เป็นแค่เนื้อ
เนื้อแต่ผมว่าเนี่ยทำนองเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงร้องเนี่ย
ครับ
น่าจะได้บรรยากาศที่ตรงมากกว่าเป็นบุษบามากกว่าใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเมื่อกี้เราพูดถึงบุษบาเสี่ยงเทียนนึกถึงที่ผมพูดอ่ะนึกถึงน้องแนนร้อง
ในคอนเสิร์ตคุณพระช่วยแสดงสด
ครับผม
เหรอ
ก็ร้องเพลงนี้แล้วก็โชว์นี่สวยงามมาก
คนนี้เหมาะมากๆเลยข้างในเหมาะเลยครับ
เหมาะเลย นะฮะฟังกันสักหน่อยไหม
อ๋อ
ครับ
ครั้งแสดงสดครั้งที่8
ครับผมอุ้ยจำแม่นนะเนี่ย
แม่เขาจดอยู่
ตอนอะไรชื่อตอนอะไร
แม่ตอนฟื้นอโยธยา
อ๋อ
แล้วเพลงนี้คีย์อะไรครับพี่เท่ง
อะไรนะฮะ
เพลงนี้คีย์อะไรครับ
ที่จำได้คือ F F เปล่า
เอฟเหมือนเดิมเนาะ
อ่ะคุณพัน
ฮะ
เรามีภาพคอนเสิร์ตนะจาก คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสด8ฟื้นอโยธยา
ครับผม
กับบทเพลงนี้แหละบุษบาเสี่ยงเทียนขับร้องโดยน้องแนน สาธิดา
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญชมครับ
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอิเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมาเมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวนดลฤทัยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอ อา องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ อาองค์พระพุทธาตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณีรักอย่าเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ อาองค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณีรักอย่าเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบาดังข้านี้ตั้งใจ
นะ
ไม่แล้วก็ น้องแนนเสียงเขาแบบเสียงเขาเย็น
ครับ นะใส
หวาน
เย็น
เพราะ
มากๆครับครับ
ใสๆไง มันก็เลยเข้ากับบรรยากาศเพลงนี้ไง
นะแล้วก็ โชว์สวยงามชุดเชิ้ตนะฮะการเสี่ยงเทียนเพื่ออธิษฐาน
อืม
ครับ
เรื่องราวของความรักนะครับแล้วก็ผสมผสานกับคุณพระช่วยออเคสตราด้วยพี่เท่ง
ไหม
มีทั้งเครื่องสายเครื่องไทย
คือ ลากแก้วมันคือเพลงไทยเดิมไงนะลาวเสี่ยงเทียนเนี่ยพอมาฟังบทเพลงนี้เข้าปั๊บมันถูกปั้นมาเป็นไทยสากลและลูกกรุงโดยมีวงออเคสตราห้อมล้อมอยู่ไง
ครับผมนะฮะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ได้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่ก็จะอิ่มเอมใจไปกับสิ่งที่เรานำมาฝากวันนี้ด้วยนะครับ
แล้วผมว่านะ อีก100 ปีอีก1,000 ปีเพลงนี้ก็ยังอยู่ เพราะทำนองเพราะ
นะ
ครับ
เดี๋ยวก็ยังคงเดินทางอยู่เหมือนที่เราบอกว่าทำนองไทยเดินทางในช่วงนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าคงได้มีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับทำนองไทยมาพูดคุยกันนะฮะวันนี้ขอบคุณครูเอนะครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่พันธ์
ขอบคุณครับ
น้อง
ครับ
ครับ
โบ๊ทน้องนุด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับ
นะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเชิญมาใหม่มาคุยกันต่อในครั้งหน้า
โหผมนี่ผมเตรียมตีมา10 เพลงเลยเนี่ย
เดี๋ยวข้างหน้าจะได้กลับไปซ้อมได้ไง
อ๋อเหรอ อ่ะพักกันสักครู่ครับผมเดี๋ยวกลับมาครับคุณพระช่วย